วันนี้ 10 ธันวาคม 2568 นะคะ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาดูเหมือนว่าจะตึงเครียดขึ้นอีกระดับแล้ว หลังจากที่กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดของไทยเราเนี่ย แจ้งเตือนให้พลเรือนชาวกัมพูชาอพยพออกจากพื้นที่รอบสะพานใจจุ่มเนี้ย ซึ่ง มันเหมือนกันเป็นส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยว่าสะพานแห่งนี้อาจจะกลายเป็นเป้าหมายต่อไป
ใช่ครับ เป็นสัญญาณที่น่ากังวลมากจริง ๆ แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยครับว่าสถานการณ์มันเดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไง เราจะมาคุยข้อมูลจากหลาย ๆ ด้านเลยนะฮะ ทั้งจากสื่อต่างชาติใหญ่ ๆ อย่าง CNN BBC Al Jazeera เพื่อดูว่าโลกภายนอกเขามองเรื่องนี้กันยังไง แล้วก็จะไปดูข้อมูลปฏิบัติการทางทหารของฝั่งไทยเองด้วย ว่าในสนามรบจริง ๆ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
แล้วที่น่าสนใจมากคือมันไม่ได้มีแค่การรบกันด้วยอาวุธอย่างเดียวใช่ไหมคะ เหมือนกับว่ามันมีสงครามอีกรูปแบบหนึ่งซ้อนอยู่ด้วย ทั้งเรื่องข่าวปลอมเอ่ยการปลุกกระแสชาตินิยมเอ่ยซึ่งวันนี้เราจะมาแกะรอยเรื่องนี้กันจากข้อมูลทั้งหมดที่เรามีค่ะ
ถูกต้องเลยครับ เราจะมาดูกันว่าอะไรคือชนวนเหตุที่แท้จริงของการปะทะรอบล่าสุดนี้ แล้วทำไมความขัดแย้งที่ดูเหมือนจะอยู่แค่ตามแนวชายแดน ทำไมมันถึงบานปลายจนกลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกได้
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ที่คนทั้งโลกเห็นกันก่อนเลยดีกว่า คือสื่อต่างประเทศเนี่ยเกือบทุกสำนักเลย พาดหัวข่าวไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยว่า ไทยเปิดฉากโจมตีทางอากาศกัมพูชา ฟังดูเผินๆเหมือนเราเป็นฝ่ายลุกรานเต็มๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ พาดหัวข่าวมันชวนให้คิดแบบนั้นจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็น CNN BBC The Guardian หรือ Al Jazeera คือทุกเจ้าลงข่าวตรงกันหมดเลยว่า มีการโจมตีทางอากาศจากฝั่งไทย แต่พอเราคลิกเข้าไปอ่านในเนื้อหาจริง ๆ นะครับ จะเห็นความซับซ้อนของมันทันทีเลย คือทุกสำนักข่าวจะวงเล็บไว้เสมอว่า ทั้งสองฝ่ายกล่าวโทษกันว่าเป็นผู้ริเริ่ม
อ่า มันคือสงครามน้ำลายแบบคลาสสิกเลยสินะคะ ต่างคนต่างก็บอกว่าอีกฝ่ายเริ่มก่อน แล้วในรายละเอียดล่ะคะเขาว่ายังไงบ้าง
คือฝั่งไทยเนี่ยเขาก็อ้างว่าก่อนที่มีการโจมตีทางอากาศ กัมพูชาเป็นฝ่ายยิงปืนใหญ่กับปืนครกเข้ามาในที่ตั้งฐานไทยก่อน
ยิงเข้ามาก่อนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลย แล้วก็ ทำให้ทหารของเราเสียชีวิตไปหนึ่งนาย บาดเจ็บไปอีก 4 นาย ดังนั้นการส่งเครื่องบินรบ F-16 เข้าไปโจมตีเนี่ยจึงเป็นการกระทำเพื่อป้องกันตัว แล้วก็เป็นการตอบโต้ที่มุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานทางการทหารเท่านั้น ไม่ได้ต้องการทำลายพลเรือนครับ
แล้วฝั่งกัมพูชาว่าไงล่ะคะ เขายอมรับแม้ว่ายิงก่อน
ไม่เลยครับ ปฏิเสธ
ปฏิเสธหมดเลย
ครับ ปฏิเสธโดยสิ้นเชิงเลย ฝั่งกัมพูชาบอกว่าไทยต่างหากที่เป็นฝ่ายเริ่มก่อน แถมยังบอกด้วยนะครับว่าไทยเนี่ยยั่วยุมาหลายวันแล้ว และฝ่ายกัมพูชาพยายามอดทนอดกลั้นมาตลอด เรื่องมันเลยกลายเป็นหนังคนละม้วนไปเลย
แล้วข้อตกลงสันติภาพที่เคยคุยกันไว้ล่ะคะ เหมือนเคยได้ยินว่ามีโดนัลด์ทรัมป์เป็นตัวกลางด้วยซ้ำ เกิดอะไรขึ้นกับข้อตกลงนั้น
นั่นเป็นประเด็นที่สื่อต่างชาติให้ความสนใจมากเลยครับ เพราะการปะทะครั้งนี้มันรุนแรงที่สุดในรอบหลายปี และมันเกิดขึ้นหลังจากที่มีข้อตกลงหยุดยิงที่ทรัมป์ช่วยเจรจาเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้เอง การสู้รบครั้งนี้เลยทำให้ข้อตกลงนั้นแทบจะกลายเป็นกระดาษเปล่าไปเลย มันสั่นคลอนอย่างรุนแรงมากครับ
แล้วผลกระทบกับชาวบ้านล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง เพราะไม่ไหลก็ตามที่มีการยิงกัน คนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือคนธรรมดาที่อยู่แถวนั้น
หนักมากครับ ข้อมูลจากฝั่งไทยระบุว่ามีการอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยสูงออกไปแล้วถึง 70%
70%เลยเหรอคะ
ใช่ครับ คิดเป็นตัวเลขก็ราวๆ 35,000 คน ส่วนฝั่งกัมพูชาก็มีการอพยพเช่นกัน ที่น่าสะเทือนใจคือ BBC เขาอ้างอิงภาพจากนักข่าวชาวกัมพูชา เป็นภาพเด็กๆ ที่ต้องลงไปนั่งกินข้าวกันในหลุมหลบภัย
โอ้โห แค่นึกภาพตามก็หดหู่แล้วนะคะ มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าสงครามมันไม่เคยเลือกจริง ๆ ว่าใครเป็นทหาร ใครเป็นพลเรือน
มันเป็นภาพที่ส่งพลังมากครับ และมันทำให้เราเห็นว่าสงครามไม่เคยจำกัดวงอยู่แค่ในสนามรบจริง ๆ
ทีนี้อยากจะขอเจาะลึกเรื่องปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของไทยหน่อยค่ะ จากข้อมูลที่เรามีดูเหมือนว่ามันไม่ใช่การทิ้งระเบิดแบบสเปะสปะ แต่มีการเลือกเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงมาก
ใช่ครับ การโจมตีครั้งนี้เป็นการส่งสารเชิงยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนมาก เป้าหมายแรกที่ถูกโจมตีคือคลังเก็บจรวด BM-21 แล้วก็อาวุธหนักอื่น ๆ ในจังหวัดอุดรมีชัย ซึ่งกองทัพอากาศไทยเลือกใช้ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์รุ่น GBU-12 Paveway 2 ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแม่นยำสูงมาก
การเลือกใช้อาวุธไฮเทคแบบนี้ ก็เพื่อจะบอกว่าเราไม่ได้ต้องการโจมตีแบบปูพรม แต่เลือกทำลายเป้าหมายทางทหารจริง ๆ สินะคะ แล้วเป้าหมายที่2นี่สิคะ ที่อ่านจนแล้วก็ยังงงๆอยู่เลย บ่อนคาสิโนกับคลังน้ำมัน มันเป็นเป้าหมายทางทหารได้ยังไงคะ ฟังดูเสี่ยงที่จะโดนประชาคมโลกประณามมากๆเลยนะ
นั่นสิครับ ตอนแรกที่เห็นข้อมูลนี้ ผมก็แปลกใจเหมือนกัน แต่พอไปดูเหตุผลที่กองทัพไทยชี้แจง มันก็ทำให้เราเห็นภาพของสงครามยุคใหม่ที่มันซับซ้อน และเส้นแบ่งมันพร่าเลือนไปหมดเลย คือกองทัพไทยอ้างว่า พื้นที่บ่อนคาสิโนและคลังน้ำมันในย่านจุปกี ที่อยู่ตรงข้ามจังหวัดบุรีรัมย์ของเราเนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่สถานที่ของพลเรือนอีกต่อไปแล้ว
หมายความว่ายังไงคะ ไม่ใช่พื้นที่พลเรือนแล้ว
กองทัพอ้างว่ากัมพูชาได้เปลี่ยนพื้นที่ตรงนั้น ให้กลายเป็นฐานปฏิบัติการทางทหารเต็มรูปแบบไปแล้วครับ
ฐานปฏิบัติการเลย
ใช่ครับ มีการใช้เป็นจุดปล่อยโดรนพลีชีพเพื่อโจมตีฝั่งไทย ใช้เป็นคลังเก็บอาวุธหนัก และที่สำคัญที่สุดคือ ใช้เป็นจุดเติมเชื้อเพลิงให้กับรถยิงจรวด BM-21 ที่เป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อทหารเรา
โห นี่มันเส้นแบ่งบางมาก ๆ เลยนะคะ แสดงว่าในสงครามยุคใหม่ อะไรก็เป็นเป้าหมายได้หมด ถ้าฝ่ายหนึ่งอ้างว่าอีกฝ่ายใช้เพื่อการทหาร ที่น่ากลัวกว่านั้นคือกองทัพภาคที่ 2 ยังบอกด้วยว่า กัมพูชานำผู้หญิงกับเด็กเข้าไปอยู่ในพื้นที่ปฏิบัติการทางทหารด้วย
ใช่ครับ ซึ่งถ้าเรื่องนี้เป็นความจริงนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎสงครามอย่างร้ายแรงเลย เพราะมันเข้าข่ายการใช้พลเรือนเป็นเกราะกำบัง หรือที่เรียกว่า human shield ซึ่งเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างชัดเจน
พอฟังแบบนี้แล้วยิ่งเห็นเลยว่า เรื่องนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น แต่คงมีอะไรสะสมมานานแน่ ๆ แต่ที่น่าแปลกใจคือ เรื่องมันบานปลายมาถึงจุดนี้ได้ยังไงคะ เพราะดูเหมือนก่อนหน้านี้มันเป็นแค่การกระทบกระทั่งเล็กๆ น้อยๆ หรือเปล่า มีอะไรเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ทุกอย่างระเบิดออกมาคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะถ้าเราไม่ย้อนรอยดูเหตุการณ์ที่ผ่านมา เราจะไม่เข้าใจเลยว่าทำไมความอดทนมันถึงหมดลง จริง ๆ แล้วความตึงเครียดมันค่อยๆ ก่อตัวมาตลอดทั้งปี 2568 เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่มีข่าวเล็กๆ ว่าทหารไทยไปห้ามนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชา ไม่ให้ร้องเพลงชาติของเขาในพื้นที่ปราสาทตาเมือนธม ซึ่งเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนกันอยู่
นั่นก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากแล้วนะ
ใช่ครับ หลังจากนั้นในเดือนพฤษภาคม ก็มีการปะทะกันเล็กๆ ที่บริเวณสามเหลี่ยมมรกตหรือที่เรารู้จักกันในชื่อช่องบก ครั้งนั้นมีทหารกัมพูชาเสียชีวิตเป็นหนึ่งนาย สถานการณ์ก็เริ่มร้อนขึ้นมาหน่อย แต่จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ คือเหตุการณ์ในเดือนกรกฎาคมครับ
เกิดอะไรขึ้นในเดือนกรกฎาคมคะ
ชนวนเหตุมันคล้ายๆกับสงครามครั้งก่อนๆเลย คือมีทหารไทยไปเหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด PMN2 จนได้รับบาดเจ็บสาหัส ซึ่งประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่การเหยียบทุ่นระเบิด แต่อยู่ที่ว่ามันเป็นทุ่นระเบิดชนิดไหน และมันมาอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร
อ๋อ เพราะพื้นที่ชายแดนมันก็มีทุ่นระเบิดเก่าตกค้างอยู่เยอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ฝ่ายไทยยืนยันหนักแน่นเลยว่าทุ่นระเบิดที่เจอน่ะ เป็นของใหม่เอี่ยมเลย ไม่ใช่ของเก่าที่ตกค้างจากสงครามกลางเมือง และที่สำคัญคือ พื้นที่บริเวณนั้นผ่านการเก็บกู้และได้รับรองว่าปลอดภัยแล้ว การมาเจอทุ่นระเบิดใหม่สภาพดีแบบนี้ มันก็ชี้ได้อย่างเดียวว่า มีคนลักลอบนำมาวางเมื่อเร็วๆนี้
แล้วการวางทุ่นระเบิดใหม่นี่มันผิดกฎหมายระหว่างประเทศแบบเต็มๆเลยใช่ไหมคะ
ผิดเต็มๆครับ เพราะทั้งไทยและกัมพูชาเป็นรัฐภาคีของอนุสัญญาออตตาวา ซึ่งมีข้อผูกพันทางกฎหมายที่ห้ามใช้ ผลิต หรือสะสมทุ่นระเบิดสังหารบุคคลโดยเด็ดขาด การกล่าวหาเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากในเวทีโลก แล้วสถานการณ์ก็มาถึงจุดแตกหักในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เอง
เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีกเหรอคะ
ใช่ครับ มีทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดจนบาดเจ็บอีกครั้ง เหตุการณ์นี้เองที่เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายทำให้ทางการไทยประกาศระงับการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงทันที ซึ่งก็เป็นการส่งสัญญาณว่าเราจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว
แล้วฝั่งกัมพูชาเขาว่ายังไงคะ เขาก็ต้องปฏิเสธอยู่แล้วใช่ไหม
แน่นอนครับ ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลย อ้างว่าอาจจะเป็นทุ่นระเบิดเก่าที่ตรวจไม่พบ หรือกระทั่งกล่าวหาว่าทหารไทยอาจจะวางเองด้วยซ้ำ ซึ่งก็เป็นการสาดโคลนกลับไปกลับมาตามปกติของสงครามข้อมูลข่าวสารนั่นแหละครับ
โห พูดถึงเรื่องสาดโทนกันไปมา มันไม่ได้มีแค่คำพูดของทางการนะคะ ดิฉันเห็นว่าในโลกออนไลน์นี่หนักกว่าอีก มีการปล่อยข่าวปลอมกันเต็มไปหมดเลย อย่างเคสที่ชัดมากๆ คือ มีเพจของกัมพูชาโพสต์ภาพอ้างว่า ยิงเครื่องบิน F-16 ของไทยตกได้
เคสนี้เป็นตัวอย่างคลาสสิกของ disinformation หรือข้อมูลบิดเบือนเลยครับ เพราะสื่อหลายสำนักไปตรวจสอบแล้วก็พบว่ามันเป็นภาพเก่า เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ฐานทัพอากาศในประเทศเบลเยียมเมื่อปี 2561 และที่ตลกร้ายคือ ภาพเดียวกันนี้เป๊ะๆเคยถูกเอาไปใช้เป็นข่าวปลอมในสงครามยูเครนมาแล้วด้วย
โห เรียกว่าใช้เทคนิคเดิมๆวนไปเลยนะ ไม่ได้ลงทุนอะไรใหม่ ๆ เลยอะ
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นว่ารูปแบบของสงครามข่าวสารในความขัดแย้งทั่วโลกมันก็คล้ายๆกัน คือหยิบเอาภาพเก่าๆ ที่ดูน่าตื่นเต้น มาปะปนกับเรื่องราวปัจจุบัน เพื่อสร้างความสับสนและปลุกปั่นอารมณ์ของผู้คน ในขณะเดียวกันฝั่งทางการก็ออกมาตอบโต้กันดุเดือดไม่แพ้กันเลย อย่างโฆษกกองทัพบกไทยก็ออกมาโต้คารมกับสมเด็จฮุนเซน ที่กล่าวหาว่าไทยเป็นผู้รุกราน โดยยืนยันว่ากัมพูชาต่างหากที่ยั่วยุและยิงก่อนมาโดยตลอด
ฟังดูแล้วมันมีแต่ความเกลียดชัง และความไม่ไว้วางใจกันเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ดิฉันสงสัยว่าอะไรที่มันอยู่เบื้องหลังความขัดแย้งที่มันรุนแรงขนาดนี้ มันเป็นแค่เรื่องเขตแดนจริง ๆ หรือมันมีอะไรที่ลึกกว่านั้น
มีแน่นอนครับ และบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งในแหล่งข้อมูลของเราใช้คำที่น่าสนใจมาก เขาเรียกสิ่งนี้ว่าแฟนตาซีชาตินิยม
แฟนตาซีชาตินิยมคำนี้เท่มากเลยค่ะ มันคืออะไรเหรอคะ ฟังดูเหมือนนิยายเลย
มันก็คล้ายๆนิยายเหมือนกันนะฮะ คือมันไม่ใช่เรื่องของเหตุผลหรือข้อเท็จจริง แต่มันเป็นเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึกและความทรงจำร่วมกันของคนในชาติ มันคือการสร้างเรื่องเล่าที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมา เพื่อตอบสนองความปรารถนาบางอย่าง ที่อาจจะเป็นไปไม่ได้ในโลกแห่งความเป็นจริง แต่เรื่องเล่านี้ทำให้มันดูชอบธรรมและสูงส่งขึ้นมา
พอจะยกตัวอย่างในบริบทของไทยกัมพูชาให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะ
ได้เลยครับ เราจะเห็นว่าในช่วงที่มีความขัดแย้งรุนแรง มักจะมีการปลุกกระแสในกลุ่มชาตินิยมฝ่ายขวาของไทย ให้เรียกร้องดินแดนที่เสียไปในอดีต อย่างเช่น พระตะบอง เสียมเรียบกลับคืนมา โดยอ้างว่าสนธิสัญญาในอดีตมันไม่เป็นธรรม ซึ่งในโลกยุคปัจจุบันเนี่ย การเรียกร้องแบบนี้มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าการที่เราไปโฟกัสกับการทวงดินแดนที่รู้ทั้งรู้ว่าเป็นไปไม่ได้ มันเป็นเหมือนยาแก้ปวดชั่วคราวที่ทำให้เรารู้สึกยิ่งใหญ่ และอาจจะช่วยให้ลืมปัญหาจริง ๆ ที่เรากำลังเผชิญอยู่ในประเทศไปก่อน เป็นแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ คุณสรุปได้ดีมาก บทวิเคราะห์ชี้ว่า ข้อเรียกร้องที่เป็นไปไม่ได้นี้ มันทำหน้าที่ทางจิตวิทยา คือมันช่วยกลบเกลื่อนความเจ็บปวดทางประวัติศาสตร์ อย่างกรณีปราสาทพระวิหาร หรือช่วยเบี่ยงเบนความสนใจ จากความรู้สึกไม่มั่นคงที่เกิดจากปัญหาการเมืองและเศรษฐกิจภายในประเทศ การได้ตะโกนเรียกร้องดินแดนที่ยิ่งใหญ่ มันทำให้คนกลุ่มนี้รู้สึกว่าตัวเองกำลังทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ และมีศีลธรรม เพื่อปกป้องเกียรติภูมิของชาติ
แล้วการจะทำให้แฟนตาซีนี้มันดูสมจริงขึ้นมาได้ ก็จำเป็นต้องมีผู้ร้ายที่ชัดเจนด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดครับ มันต้องมีการสร้างภาพจำว่า กัมพูชาคือศัตรูตัวร้ายที่เนรคุณ คอยจ้องจะรุกรานไทยอยู่ตลอดเวลา เรื่องเล่าแบบนี้จะถูกผลิตซ้ำๆ ผ่านโซเชียลมีเดีย ผ่านคำพูดของนักการเมืองบางกลุ่ม เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการใช้ความรุนแรง และในขณะเดียวกันก็เพื่อกีดกันเสียงของคนที่เสนอแนวทางสันติภาพ หรือการเจรจา โดยจะถูกตีตราทันทีว่าเป็นพวกใจเขมรหรือขายชาติ
น่ากลัวมากนะคะ พอฟังทั้งหมดนี้แล้วจะเห็นเลยว่าสถานการณ์ชายแดนครั้งนี้มันซับซ้อนหลายมิติมากๆ มันไม่ใช่แค่การยิงกันไปมา แต่มันคือการปะทะทางทหารที่ใช้ยุทธวิธีสมัยใหม่ มีทั้งโดรน มีระเบิดนำวิถี มันเป็นสงครามการทูตที่ต่างฝ่ายต่างหาความชอบธรรมในเวทีโลก และที่สำคัญที่สุด มันคือสงครามข้อมูลข่าวสารที่เล่นกับอารมณ์ความรู้สึกของผู้คน โดยมีประวัติศาสตร์บาดแผลและแนวคิดชาตินิยมเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลย
ใช่ครับ ซึ่งการที่กองทัพไทยประกาศเตือนพลเรือนชาวกัมพูชาก่อนที่จะมีการโจมตีที่อาจจะเกิดขึ้นกับสะพานใจจุมเนี้ยก็ถือว่าเป็นไปตามหลักการสากลในการลดผลกระทบต่อผู้บริสุทธิ์ หรือที่เรียกว่า precautionary measures in attack มันเป็นการแสดงให้โลกเห็นว่าเราพยายามปฏิบัติตามกฎกติกาของสงครามนะ
ค่ะ แต่มันก็เป็นภาพสะท้อนของสงครามยุคใหม่ที่น่ากลัวอยู่ดี ที่โครงสร้างพื้นฐานซึ่งมันน่าจะใช้ประโยชน์ได้ทั้งสองทาง คือทั้งสำหรับพลเรือนและการทหารกำลังกลายเป็นเป้าหมายที่ถูกจ้องทำลายมากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่เลยครับ แล้วมันก็นำไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่านั้นสำหรับพวกเราทุกคน ในความขัดแย้งทั่วโลกที่เส้นแบ่งระหว่างสนามรบกับพื้นที่พลเรือน มันพร่าเลือนลงทุกทีทีแบบนี้ เราจะปกป้องชีวิตผู้คนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ได้อย่างไร
และใครคือผู้ที่ต้องรับผิดชอบ เมื่อเส้นแบ่งนั้นมันถูกล้ำไปแล้ว นั่นคือคำถามที่น่าจะยังไม่มีใครตอบได้ในเร็วๆนี้ และเป็นความท้าทายของโลกเราในศตวรรษที่ 21 จริง ๆ ค่ะ